ปีชงสำหรับปีพุทธศักราช 2567 มักจะมีคน กล่าวถึงเรื่องปีชง ซึ่งสร้างความปั่นป่วนสร้างความตระหนกตกใจ ให้กับ คนที่สนใจ มากมาย คำว่าชงนั้นเป็นการ ชงของก็เรียกว่าปะทะเกี่ยวกับเรื่อง ชะตา ราศีปีเกิดหรือวันเกิด ไม่ถูกกับปีจร ในแต่ละปี อย่างเช่นในปีหน้า เรียกว่าราศีมะโรงธาตุไม้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนธาตุดิน ก็จะมีปัญหาเรื่องของ เกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะครับส่วนในวันเกิด ถ้าเป็นธาตุดินก็หมายความว่าให้ระวังเหตุร้ายต่างๆที่เกิดจากบริวาร นะครับจะนำมาให้ เพราะฉะนั้นบางคนเกี่ยวกับเรื่องชงแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ว่าตัวเองนั้นมีสถานะ เป็นอะไรเป็นแม่บ้านหรือพ่อบ้านหรือเป็นบุคคลธรรมดาหรือทำอยู่ใน ฐานะลูกจ้างหรือเป็นฐานะเฒ่าแก่ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดที่จำเป็นจะต้องดูว่าเขามีสถานะอะไรถึงจะมาพูดถึงเรื่องปีชงได้ นะครับเรื่องของชงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ อาจารย์บางท่านได้กล่าวว่าถ้าไม่ชงก็ไม่รู้ความหมายก็คือคนเรานั้นจะต้องรู้จักการต่อสู้แข่งขันนะครับถึงแม้ดวงชะตาบางครั้งเจ็บบ้าง อาจจะขาดทุนบ้างหรืออาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ต้อง ศึกษาในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็น ประสบการณ์ความรู้เพราะฉะนั้นเรื่องชงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับบางคน บางคนไม่ชงชีวิตก็อยู่ไปโดยที่ไม่รู้ว่าความยากลำบากนั้นยังไงบางคนชงแล้วนะครับอาจจะบาดเจ็บหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆหรือธุรกิจไม่ราบรื่นแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าท่านเนี่ยได้ฟัง คำพยากรณ์จากสำนักธรรมอี้ทงตึ้งแล้ว ท่านก็จะรู้ว่าท่านนั้นจะมีการชงที่เป็นอันตรายหรือชงเพียงแต่เป็นอุปสรรค ในการทำงานหรือชงที่เล็กๆน้อยๆซึ่งเราก็สามารถเมื่อรู้แล้วเราก็หลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นเรื่องของการชงนั้นไม่มีอะไรเหมือนกับกรรมที่สร้างขึ้นมานั้นก็จะก่อปัญหาให้ในปีหน้านะครับว่าจะเกิดอะไรกับเราแต่หากถ้าเรารู้เท่าทันของกรรมแล้วเราก็สามารถที่จะปฏิบัติตนนะครับ คนจีนเนี่ยนะครับก็ถือกันมาส่วนใหญ่ก็บอกว่า อีกเต็กยีเหงซาฮวงจุ้ยหมายความว่าอะไรครับคนเราจะต้องรู้จักสั่งสมบุญสะสมแล้วก็ทำคุณงามความดีอันนี้เขาเรียกว่าเต็กนะครับ เหงเหงอันนี้ก็คือการปฏิบัติตนถ้าหากและปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมแล้วนะครับรู้จักการให้รู้จักเมตตารู้จักเจริญพรหมวิหารสี่ แล้วเนี่ยนะครับชีวิตเราก็จะมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัย อันดับที่สามก็คือฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยนั้นเนี่ยก็มีผล สำคัญมากโดยเฉพาะในลัทธิเต๋านั้นเขาถือว่าการที่เราอยู่ในถูกที่ถูกทางนั้นก็จะสามารถทำให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ธาตุเพราะแต่ละคนนั้นเนี่ยมีธาตุแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันและธาตุแต่ละธาตุก็จะมีอายุหรือว่ามีวิถีตามเขาเรียกว่าชะตาจรในแต่ละปีเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยธาตุแข็งแรงก็แปลว่าในดวงชะตาเกิดเขาเนี่ยนะครับมีปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดแล้วก็ยามเกิดที่ส่งเสริมทำให้ธาตุเขาแข็งแรงเราสังเกตได้จากการที่ร้านค้าร้านหนึ่งนะครับอยู่ในห้างอยู่ในที่เดียวกันแต่ทำไมมีการเปลี่ยนแปลงบางคนเนี่ยอยู่ได้ถูกที่ถูกทางนะครับธาตุเขาเหมาะสมนะครับเขาก็สามารถทำธุรกิจของเขาเนี่ยบางทีอยู่ที่เดิมนั้น10 ปีแต่บางที่เนี่ยบางคนเนี่ยไปทำในที่เดียวกันแท้ๆแต่ทำไมจะต้องว่าฮวงจุ้ยดีแล้วแต่ทำไมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาธาตุของเจ้าของกิจการที่ไปทำ บวกกับลักษณะของธุรกิจอันนั้นก็สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮวงจุ้ยนี้ก็เป็นมีความสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งผู้ที่จะมากำหนดฮวงจุ้ยได้นั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีความเก่งกาจแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของชะตามนุษย์ก็คือดวงชะตาซึ่งมันมีธาตุประกอบบางดวงชะตาเนี่ยชีวิตการเปลี่ยนมันก็ยิ่งเปลี่ยนก็ยิ่งดีนะครับแต่ว่าบางดวงเนี่ยเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็คือไม่ดีหมายความว่าขาดทุนแล้วขาดทุนอีกย้ายไปโน่นย้ายไปนี่ถ้าไม่ถูกที่ถูกทางชีวิตก็มีแต่เหมือนกับเงินทองก็จะหมดไปนะครับนานวันไปก็กลายเป็นว่าเรียกว่าตัวเองนั้นอาจจะล่มจมไปเลยก็ได้มีหลายๆท่านนะครับถ้าเรื่องของฮวงจุ้ยนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าเขาทำดีแล้วทำไมล่ะไม่ได้ดีนะครับทำไมทำดีแล้วเนี่ยทำดีกับการที่เรารู้จักการทำธุรกิจมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับการทำดีมันดีแก่ตัวนะครับธุรกิจมันเกี่ยวกับธุรกิจการค้าซึ่งอาจจะพัวพันเกี่ยวกับรอบข้างเกี่ยวกับสินค้าที่เราจะขายนะครับมันก็มีรายละเอียดซึ่งอันนี้จะต้องวิเคราะห์ก่อนที่จะไปตั้งร้านรวงที่ไหนเราก็ต้องระวังนะครับแม้กระทั่งปีหน้าเนี่ยปีมะโรงธาตุไม้มาคนที่ตั้งอยู่ในทิศทางที่มันไม่ดีนะครับที่มันชง หมายถึงว่าชงกับตัวปีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการ ร้านนั้นอาจจะอยู่ไม่ได้อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรเพราะว่าเกิดจากไม่เกิดจากพนักงานก็เกิดจากสินค้าประเภทสินค้าแล้วก็เกิดจากเขาเรียกว่าสภาวะธุรกิจเนี่ยใน ปีหน้าเนี่ยให้ระวังนะครับก็ถ้าคนที่เป็นธุรกิจก็จะเกิดความไม่ซื่อสัตย์ของลูกจ้างนะครับก็จะมีการแอบลักทรัพย์ขโมยเงินหรือว่าแอบลักสิ่งของไปเรื่องนี้จะเกิดขึ้นโดยทั่วไปนะครับอันดับที่สองเนี่ยจะเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะความขัดแย้งของระดับหัวหน้าผู้นำองค์กรนะครับก็จะมีความขัดแย้งในเรื่องการผลประโยชน์ เป็นสำคัญเพราะฉะนั้นการที่ธุรกิจจะไปได้มันจะต้องขึ้นอยู่กับเป้าหมายและก็ทีมงานที่จะสามารถร่วมมือร่วมใจกันแล้วต่อสู้ถึงจะชนะได้ดังนั้นปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตนเห็นแก่ตัวในเรื่องปากท้องถ้าเป็นเรื่องใหญ่ก็ต้องพิจารณาการผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้อง มองให้ชัดเจนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของส่วนกลางหรือเป็นเรื่องของส่วนตัวเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับถ้าแยกไม่ออกแล้วเนี่ยท่านก็จะอาจจะได้พนักงานอาจจะมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าแต่ในที่สุดเขาก็เห็นแต่ผลประโยชน์แอบแฝงที่ในตัวเขาอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับคนที่ทำธุรกิจนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าธุรกิจใหญ่น้อยก็ต้องระวังนะครับระดับหัวหน้าเลยเป็นระดับที่เรียกว่าเห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเองเพราะปีหน้าเศรษฐกิจอาจจะมีความผันผวนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยการล้มหายตายจากขององค์กรหลายๆองค์กรหรือธุรกิจหลายๆธุรกิจซึ่งจะเกิดขึ้นได้ในปีหน้าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือควรจะต้องเตรียมการโดยเฉพาะในปีพ.ศ. 2566 เมื่อท่านได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จงเตรียมตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าก็คือการแข่งขันนะครับการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจแล้วก็ผลประโยชน์นั้นเป็นการเอาตัวรอดซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะภายในองค์กรหรือระหว่างธุรกิจหรือเราจะไปทำที่ไหนก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดจะต้องเหมาะสมกับฮวงจุ้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าฮวงจุ้ยไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับเราไม่เข้าใจในดวงชะตาของธุรกิจที่เจ้าของเนี่ยควรจะต้องไปปรับ ควรจะต้องไปดูว่าสถานที่นั้นเนี่ยนะครับเหมาะกับตนเองหรือไม่หรือจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็เป็นเรื่องสำคัญอีกด้วยเพราะดวงแต่ละคนเนี่ยนะครับกำลังในการทำธุรกิจเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะเราจะต้องพิจารณาอันนี้เป็นอันดับหนึ่งถ้าคนเราเนี่ยนะครับเรียกว่าดวงชะตานั้นมันไม่มีนะความเป็นเถ้าแก่หรือมีวาระในการทำธุรกิจแล้วเนี่ยให้ได้กำไร ถ้ามันไม่มีอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตเราก็ไม่ควรที่จะต้องไปเสี่ยงนะครับการที่ดื้อดึงไปเนี่ยมันก็ลังจะมีแต่ความเสียหายต่างๆเพราะปีหน้าการลงทุนต่างๆก็จำไว้นะครับก็อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยอย่างมากอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเนี่ยก็เรียกว่าจะต้องมองให้ขาดถ้ามองไม่ขาดเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการขาดทุนนะครับหรือพบแต่ความขัดแย้งอันดับที่สามเนี่ยนะครับคุณจะต้องใช้ประสบการณ์ความรู้เป็นอันดับแรกเลยในการที่จะต้องฝ่าฟันเนี่ยเขาเรียกว่า ทำลายอุปสรรคต่างๆเรื่องประสบการณ์ความรู้นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งในหลักของโหราศาสตร์จีนธรรมพยากรณ์เนี่ยให้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะปีหน้าจำเป็นต้องใช้ถ้าไม่ใช้แล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยคุณจะแก้ไขปัญหาได้ยากมากเพราะฉะนั้นคนที่จะอยู่รอดได้ในปีหน้าก็คือผู้ที่มีประสบการณ์ที่แก่กล้าจริงๆไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็จะลำบากในการที่จะต่อสู้หรือว่าดำรงอยู่ได้ นะครับเพราะเรื่องต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นการที่เราจะไปแก้ไขหรือว่าบนต่างๆเนี่ย ผมเองนั้นเนี่ยนะครับก็เชื่อมั่นในธรรมะพยากรณ์นะครับความหมายก็คือปีหน้าเนี่ยเราจะต้องหนึ่งถ้าทุกท่านก็ยังมีความเชื่อก็อยากให้ไปสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อเสืออันนี้ก็เป็นอันดับที่หนึ่งเพื่อให้ท่านคุ้มครองนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าสิ่งที่สักการะนั้นก็เรียกว่าอาจจะมีดาวเรืองนะครับเพราะปีหน้าเนี่ยมาปั๊บปัญหาเนี่ยถ้าดวงชะตาใครอ่อนแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหาทันทีในเดือนหลังตรุษจีนไป อันดับที่สองเนี่ยที่เป็นไปได้ก็ขอพรเรื่องสติปัญญาให้เกิดพรหมวิหารสี่ในตัวเรา นะครับโดยการใช้ดอกบัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย7 ดอกนะครับไปบูชาต่อพระโพธิสัตว์กวนอิม นะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมที่พอจะสะดวกก็คือจะมีที่นิโอเดียนหรือมาที่สำนักธรรมอี้ทงตึง นะครับซึ่งอยู่ซอยสะพานคู่ถนนพระราม 4อันนี้นะครับก็สามารถมาบูชาและขอพรเพื่อให้ผ่านพ้นด้วยสติปัญญาของตนเองนะครับ ดอกบัว7 ดอกนะครับจะเป็นสีชมพูหรือสีธรรมชาติของเขาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในสิ่งที่เรามีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นปีที่ท้าทายสำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องตั้งตัวตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปต้องปรึกษาหารือเต็มที่เลยนะครับเตรียมตัวว่าทำโมเดลขึ้นมาว่าสิ่งไหนเนี่ยถ้าเกิดปัญหาแล้วแล้วเราจะทำยังไง นะครับขอให้ประชุมระดับหัวหน้าส่วนบรรดาเกี่ยวกับเรื่องของบริวารก็ให้ระวังเรื่องลักเล็กขโมยน้อยหรือการเอาเปรียบเรื่องบริษัทเพราะการวางแผนเนี่ยเตรียมการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับดีกว่าการทำโทษนะถ้าเราเนี่ยมีระบบระเบียบที่ดีแล้วเนี่ยมีการตรวจเช็คที่ดีแล้วนะครับก็สามารถป้องกันดีกว่าที่คอยมาจับผิดนะครับการป้องกันก็ดีกว่าการทำโทษถึงแม้ว่าจะเกิดมีการทำผิดแล้วนะครับเราก็จะต้องนำเอามาเป็นเคสกรณีศึกษาเพื่อที่จะหาทางป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้อีกนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่สติปัญญาของท่านนะครับแล้วก็ต้องรู้จักใช้แรงงานที่ถูกคนถูกงานนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นที่สุดเพราะว่าปีหน้าเป็นปีแห่งการเอาเปรียบเบียดบังนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอย่าชะล่าใจและอย่าวางใจไม่ว่าพนักงานคนนี้นะครับว่าจะทำงานกับเราเนี่ยมานานแค่ไหนท่านใช้ระเบียบวิธีการเนี่ยต่างๆเป็นไปตามกฎระเบียบไม่มีการใช้อำนาจที่พิเศษหรือว่าอาศัยความเป็นหัวหน้าหรือผู้มีหน้าที่ดูแลนั้นแล้วก็ใช้โอกาสนั้นเนี่ยในการทุจริตต่อหน้าที่ อันนี้ผมเน้นเลยนะครับปีหน้าสำคัญมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราทราบตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมาดูนะครับว่าสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเอาเรื่องภายในก่อนก็เรื่องการดูแลเรื่องของระเบียบนะครับการป้องกันเอาพนักงานตัวใหญ่ตัวน้อยทั้งหมดเนี่ยนะครับเราระมัดระวังให้ดีนะครับอันดับที่สองเนี่ยคือการเอาเปรียบนะครับการเอาเปรียบจากคู่แข่งอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นอยู่ระหว่างการทำธุรกิจเนี่ยเราก็มักจะเจออยู่บ่อยครั้งนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จำเป็นจะต้อง เรียกว่าต้องแย่งชิงหรือว่าเอาเปรียบกันเพื่อให้องค์กรของตัวเองนั้นเนี่ยอยู่รอดสิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือว่าคุณจะต้องมากลับมาดูนะครับในการที่คุณจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องการก็เรียกว่าการเจรจาต่อรองถ้าคุณเนี่ยนะครับสามารถเนี่ยปรับองค์กรของคุณเนี่ยภายในด้วยการเตรียมตัวเรียกว่าลดการใช้จ่ายต่างๆทำให้เรามีเนี่ยต้นทุนในการต่อสู้กับเขาได้แน่นอนครับลูกค้าจำเป็นอย่างยิ่งเขาจะต้องมีการต่อรองเพื่ออะไรครับเพื่อให้เขามีกำไรอยู่ได้และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่ากระตุ้นการขายเรียกว่าทำโปรโมชั่นขึ้นมาของเขาเขาก็ต้องมาขอส่วนลดจากเราเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนการผลิตของเราต้องเตรียมตัวแล้วนะครับว่าเราจะลดคนหรือเราจะลดมีวิธีการลดต้นทุนการผลิตอย่างไรให้เตรียมพร้อมเลยนะครับถ้าเตรียมแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าเราโชคดี นะครับที่เขาสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ นะครับโดยรวมเนี่ยเราก็จะโชคดีเพราะเราได้ลดต้นทุนในการผลิตของเราอยู่แล้วแล้วเมื่อเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขอส่วนลดนี้เนี่ยนะครับหรือขอเป็นรายการพิเศษมาเพื่อในการต่อสู้แข่งขันเราก็จะสามารถเตรียมพร้อมแล้วก็ลดให้เขาได้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอันนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถเตรียมการล่วงหน้าได้นะครับเรื่องการลดต้นทุนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากไฟฟ้าต่างๆค่าไฟค่าน้ำค่าพนักงานความจำเป็นนะครับในการที่เราจะต้องผลิตสินค้าชิ้นหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับให้มีต้นทุนแล้วก็รวดเร็วแล้วก็สามารถควบคุมได้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอันนั้นก็จะตามมาด้วยคือเรียกว่า manpower ก็คือบุคลากรจะต้องมีความสามารถเราจะต้องคอยเรียกว่าเช็คในความสามารถของพนักงานที่จะเร่งรัดการผลิตหรือว่าจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ได้มากขึ้นที่สุดอันนี้คือของจริงที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับก็ อยากจะให้ทุกท่านให้เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันที่ดุเดือดในปีหน้าในขณะที่ในองค์กรก็จะเกิดการก็เรียกว่าลักเล็กขโมยน้อยเกิดโจร เล็กๆน้อยๆหรือว่าการเห็นแก่ตัวของผู้จัดการหรือจะเป็นหัวหน้าต่างๆเราจะต้องระมัดระวังนะครับสิ่งเหล่านี้เราเตรียมการได้ก็รีบเตรียมการยังไงก็ในปีหน้านะครับอย่าไปกลัวคำว่าชงทุกอย่างนะครับเราต้องเผชิญคำว่าชงคือเผชิญนะครับการเผชิญเราต้องมองว่าปัญหาอุปสรรคเกิดได้กับทุกๆคนทั้งนี้ก็อยู่ที่ว่าเจ้าชะตาดวงชะตาของแต่ละคนจะมีความสามารถในการที่ต่อสู้ได้แค่ไหนถ้าบางคนเนี่ยมีขอบเขตในการต่อสู้ก็ต้องเรียนรู้นะครับการเรียนรู้ก็ต้องเก็บเอาไว้แล้วก็ศึกษาและพัฒนาชีวิตเราก็จะไม่กลัวชงเพราะฉะนั้นการชงก็คือการเผชิญที่จะต้องเกิดขึ้นอย่าไปกลัวนะครับจงเผชิญกล้าเผชิญแต่เราจะต้องเตรียมการให้พร้อมแล้วรู้ว่าจุดบกพร่องของเราคืออะไรส่วนใหญ่การชงนั้นก็เกิดจากการที่เราจุดอ่อนในตัวเราและคนคนนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อถึงปีถึงเดือนนะฮะเดือนไหนปีไหนแล้วเนี่ยก็เป็นธรรมดาเพราะว่าถ้าแต่ละคนดวงชะตาเกิดแต่ละคนนั้นไม่แข็งแรงเหมือนกันเพราะการที่เราคอยต้องตรวจสอบนะครับในกำลังธาตุของเราโดยเฉพาะสำนักธรรมอี้ทงตึ้งยินดีให้การปรึกษานะครับท่านสามารถปรึกษาแล้วก็จะเป็นทางไลน์นะครับหรือจะมาพบด้วยตัวเองสินแสธรรมสรอิสราพินิจก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำแก่ท่าน นะครับด้วยประสบการณ์ด้วยหลักของธรรมพยากรณ์ก็สามารถจะช่วยท่านเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไม่มากก็น้อย ก็ขอให้ท่านโชคดีในปีพ.ศ. 2567 นะครับ